ด้วยยุคที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้า สิ่งเหล่านี้ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ด้วยการขยายตัวอย่างรวดเร็วในตลาดแบตเตอรี่ ทำให้ราคาวัตถุดิบหลักที่ผลิตแบตเตอรี่ อย่างแร่ลิเธียมคาร์บอเนตพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และจะขาดแคลนในท้ายที่สุด ทีมวิจัยมหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงได้คิดค้นพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดใหม่ โดยผลิตจากวัตถุดิบที่หาได้ในภูมิภาค นั่นคือแร่เกลือหิน นำมาผลิตเป็นแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออน นับเป็นการวิจัยทำสำเร็จที่แรกในประเทศไทย และเป็นที่แรกในอาเซียน ปัจจุบันทางศูนย์วิจัย มีโรงงานต้นแบบสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ มีขั้นตอนการดำเนินงานเหมือนกับโรงงานอุตสาหกรรมจริง ได้รับมาตรฐานมอก ซึ่งถือเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมแห่งแรกของประเทศไทย ที่ได้รับมาตรฐานมอก รวมไปถึงการได้รับรองมาตรฐาน ไอ อี ซี หรือ International Electrotechnical Commission ซึ่งเป็นมาตรฐานในระดับสากล จึงทำให้มั่นใจได้ว่าแบตเตอรี่ที่ผลิตนั้น ได้รับมาตรฐานและปลอดภัยในระดับสากล
ค่ะรองศาสตราจารย์ดรนงลักษณ์มีทองนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงงานแบตเตอรี่และพลังงานยุคใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เราผลิตแบตเตอรี่ ชนิดที่เป็นลิเธียมไอออนมาก่อนนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีการผลิตทั้งแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนแล้วก็แบตเตอรี่ที่เป็นโซเดียมไอออนด้วยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่คือตัวแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ชนิดที่เราใช้มายาวนานเนาะแล้วก็ มีความคุ้นเคยในอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าในแม้กระทั่งในยานยนต์ไฟฟ้าที่เราเห็นมีการใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆนะคะในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าข้อจำกัดของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยคือเรื่องของราคานะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัว material ที่นำมาใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนเนี่ยมันค่อนข้างเป็นของที่หายากนะคะ แล้วก็สำหรับประเทศไทยเราเองเนี่ยเราผลิตลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ได้เองนะคะ แต่ว่าเราต้องนำเข้าวัตถุดิบหรือ สารประกอบต่างๆเนี่ยจากต่างประเทศเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตัวแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนเนี่ยจริงๆแล้วสามารถนำมาใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆ ได้คล้ายกับลิเธียมไอออนนะคะ แล้วก็สามารถใช้กระบวนการผลิตเนี่ยร่วมกับตัวแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนได้เลยนะคะ ซึ่งข้อนี้ก็จะเป็น จุดเด่นที่ทำให้แบตเตอรี่ชนิดใหม่เนี่ยสามารถมีราคาที่ถูกลงได้นะคะ รวมถึงเรื่องของแร่เนาะแล้วก็วัตถุดิบที่ตัวโซเดียมเนี่ยก็จะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ที่เราสามารถทำเหมืองนะคะทำอุตสาหกรรมเหมือง แล้วก็เอามาเป็นตัว วัตถุดิบเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าอย่างประเทศไทยเราเองก็มีแหล่งแร่ที่ที่มีปริมาณมหาศาลนะคะ สามารถรองรับการใช้งาน หลายๆแอปพลิเคชันได้ โซเดียมไอออนเองเนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของความสามารถในการกักเก็บพลังงานเมื่อเทียบกับน้ำหนักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน generation แรกๆของแบตเตอรี่ชนิดโซเดียมไอออนเนี่ยอาจจะเลือกใช้กับแอปพลิเคชันที่มันไม่ จำกัดด้วย ด้วยพื้นที่แล้วก็น้ำหนักก่อนนะคะ อย่างเช่นใช้สำหรับเป็นระบบกักเก็บพลังงาน อย่างเช่นเก็บไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็อาจจะ ใช้สำหรับ สถานีชาร์จนะคะ ซึ่งตั้งอยู่กับที่อย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นนะคะ แต่ว่าแน่นอนในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องพยายามพัฒนาให้สู่แอปพลิเคชันที่ลูกค้าต้องการให้ได้มากที่สุด ก็เพราะฉะนั้นคือเทคโนโลยีที่เรา develop ที่นี่เนี่ยจริงๆแล้ว เรียกว่า based on concept ของ บี ซี จี ก็ว่าได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวลิเธียมไอออนของเราเนี่ย core เทคโนโลยีของเราคือการใช้วัสดุนาโนซิลิคอนนะคะมาเป็นองค์ประกอบในขั้วแอโนดของแบตเตอรี่นะคะ โดยที่ ตัวสารตั้งต้นเรียกว่าเรียกว่าวัตถุดิบนะคะในการนำมาผลิตเนี่ยก็คือเป็น แกลบแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้งานแล้วนะคะนำ material นะคะที่มีอยู่ในไม่ว่าจะเป็นในธรรมชาติเนาะหรือในจากอุตสาหกรรมนะคะที่เป็น waste แล้วนะคะของอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยมันยังสามารถกลับมามีประโยชน์นะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆ ประโยชน์ทุกอย่างก็จะหมุนเวียนอยู่ในประเทศนะคะก็เราก็คาดหวังว่าเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับระบบกักเก็บพลังงานเนาะที่ใช้งานในประเทศไทยนะคะต่อๆไปนะคะ
จากแหล่งแร่เกลือหิน วัตถุดิบที่ใช้ผลิตแบตเตอรี่โซเดียมไอออนที่มีอยู่ในประเทศไทยอย่างมากมาย มีปริมาณสำรองมากถึง สิบแปด ล้านล้านตัน ทำให้มั่นใจได้ว่าจะสามารถผลักดันด้านพลังงานทดแทนให้มีประสิทธิภาพและพอเพียงกับความต้องการในอนาคตต่อไป